เรื่องทุเรียนราชาแห่งผลไม้กันต่อนะคะทุกคนค่ะ อ่านะคะ คุณพันพิมลวิปุลากรนะคะ กล่าวไว้ว่าทุเรียนจัดอยู่ในอาหาร กลุ่มผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆรวมทั้งเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรต นะคะหากต้องการกินทุเรียนให้ได้รับผลประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะสม ไม่ควรกินเกินวันละสองเม็ด <laughs> ไม่กินถี่ทุกวัน และลดอาหารกลุ่มข้าวแป้ง ของหวานในมื้อที่กินทุเรียน แต่ถ้าใครชอบกินทุเรียนมากโดยกินครั้งละประมาณ สองถึงสาม พูหรือ สี่ถึงหก เม็ดเท่ากับร่างกายจะรับพลังงานสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบถึงเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ ซึ่งเทียบเท่ากับการกินข้าวมันไก่สองจาน หรือเท่ากับกินอาหารสองมื้อ นอกจากนี้คนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูง ควรระมัดระวังในเรื่องของการกินทุเรียนมากกว่าคนทั่วไป กินได้แต่ต้องกินในปริมาณที่น้อยกว่าคนปกติและไม่บ่อยนัก เพราะการกินทุเรียน ปริมาณมากหรือกินบ่อยๆจะส่งผลต่อปริมาณน้ำตาลและไขมันในเลือดของผู้ป่วยนะคะ เราทำได้ไหม <laughs> กินแล้วติดลมใช่ไหมคะทุกคนค่ะสองเมล็ดนี่ไม่พอเออนะคะผู้บริโภคทุเรียนไม่ควรร่วม กับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนื่องจากทุเรียนเป็นอาหารที่มีไขมันและมีคาร์โบไฮเดรตสูงส่วนแอลกอฮอล์ให้พลังงานสูงเช่นเดียวกัน เมื่อกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่างกายจะได้รับพลังงานที่มากเกินไป ทำให้ระดับ น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดกระบวนการเผาผลาญที่เพิ่มขึ้นซึ่งต้องใช้น้ำจำนวนมาก ทำให้ร่างกายเกิดความร้อนสูงมากกว่าปกติ อาจเป็นผลทำให้ร่างกายเกิดภาวะขาดน้ำและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ นายแพทย์สราวุธบุญสุขเผยว่าควรกินทุเรียนสลับกับการกินผลไม้ที่หลากหลายชนิดในแต่ละวันเช่น กินทุเรียนคู่กับมังคุดเพราะมังคุดเป็นผลไม้ที่มีน้ำในปริมาณมาก จึงทำให้มีฤทธิ์เย็น ช่วยต้านทานความร้อนที่เกิดจากการกินทุเรียนได้ รวมทั้งยังมีเส้นใยอาหารสูง และสารต้าน การอักเสบ ช่วยแก้ร้อนในเหมาะกับการ กินคู่กับทุเรียนนะคะ อย่างไรก็ดีทุเรียนไม่ได้เป็นผลไม้ต้องห้าม หากอยากกินหรือชอบกิน สามารถกินได้แต่กินในปริมาณที่เหมาะสม และออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันเพื่อช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนเกินที่ร่างกายได้รับนะคะ นะคะก็ ทุกคนก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรากินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ ระมัดระวังในการกินด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าบางคนบางบางคนก็มีโรคประจำตัว เพราะฉะนั้นเราก็ เอาฟังแล้วก็ศึกษานิดนึงนะคะ ปกติแล้วใครๆก็ชอบนะทุเรียนอ่ะส่วนใหญ่คนคน ครูมัดซีคิดว่าแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแหละชอบทานทุเรียนนะคะอืม โอเคนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ เพจ จากเพจจันทบูรณ์เรดิโอค่ะขอบคุณค่ะ